สวัสดีครับ ผม 420 เทรดเพื่อชีวิตนะ วันนี้ใกล้สิ้นเดือนกันแล้วนะฮะ เราจะมาทำการสรุปพอร์ตของเราในเดือนนี้กันนะฮะ ดูซิว่าไอ้การเก็บวันละ10เหรียญของเราเนี่ย เดือนนี้ผมเก็บวันละ10เหรียญนะค่าแรงขั้นต่ำเนี่ย การเก็บ10เหรียญจาก IQOption เนี่ยมันสามารถทำได้จริงไหมนะ เราก็ลองมาดูมีทั้งวันแพ้และวันชนะนะผมจะมาเปิดตั้งแต่วันที่1มกราเลยนะครับผม ซึ่งเป็นตรงกับวันปีใหม่นะครับผม นี่เป็นประวัตินะนี่ เทรดผมเทรดแต่ option นะผม binary option แล้วก็ประเภทเงินจริงนะครับผม โอเคนี่มันเงินจริง ประวัติการเทรดเงินจริงของผมนะฮะ อันนี้เป็น นะพอร์ตผม มาดูวันที่1กันเลยวันที่1คลิกเข้าไปปึ๊บไม่มีเพราะว่าผมยังไม่ได้เทรดนะผม <laughs> ยังเมาค้างอยู่นะวันนี้ <laughs> พอมาวันที่2ปั๊บ วันนี้ก็ยังปวดหัวอยู่นะครับผม <laughs> ยังแฮงอยู่นะ ยาวมาจากวันปีใหม่นะผมเพิ่งมาเริ่มเทรดวันที่3นะ โอเคเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์ก่อนนะเร็วๆนี้เราจะเปิดคอร์สเรียนเทรดแล้วผม ราคาผมตั้งไว้950 บาทนะผมสำหรับใครสนใจก็ ติดต่อทักมาได้นะผมเดี๋ยวถ้าเปิดแบบเป็นทางการเดี๋ยวจะแจ้งลงทาง YouTube อีกทีหนึ่งนะครับผม ค่าเรียนแบบ950นี่ถูกมากครับผมเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวออกมาแจ้งอีกทีนะครับใครสนใจพิมพ์สนใจไว้นะผมจะได้รู้ว่ามีคนสนใจคอร์สเรียนมากน้อยเพียงใดนะ โอเคเราไปดูสรุปคะแนน สรุปกำไรแล้วต่อเลยวันแรกครับผม วันที่3มกราคมผมเทรดไป ประมาณ ปิดบวกมาได้7เหรียญนะผมนี่ แต่เทรดไปดูดิหน้าเนี้ยหน้าหนึ่งเนี่ยจะมี10ไม้นะผมเทรดไปทั้งหมด4หน้าครับผม <laughs> 4หน้าหมายความว่าอะไร 40 ไม้ครับผม วันนี้ผมเทรดไปถึง40ไม้นะเกือบถึงนะ โอ้เป็นวันที่ดุเดือดมากเลยเปิดมาวันแรกต่อไปวันอังคารนะผม วันที่4ต่อเนื่องเลยโอ้วันนี้เป็นวันที่วิน5ไม้ติดเลยนะผม นี่เราเก็บไปได้300กว่าบาทนะผม330 350ประมาณนี้นะเราได้แล้วค่าแรงขั้นต่ำ วันนี้มาเหลือ2เหรียญนะผมเทรดไปทั้งหมด30กว่าไม้นะ จะไปแพ้ไม้แรกนะพวกนี้นี่จะแพ้ไม้แรก <laughs> แล้วที่หลังนี่คือไม้แก้ทั้งนั้นนะผมเนี่ยเห็นเขียวนะเนี่ยไม้แก้นะ วันนี้ก็จบบวกไปนะผม บวกน้อยแต่ก็บวกนะ วันที่6แล้วบวก11เหรียญอีกแล้วครับผมชนะ4ไม้ติดนะวันนี้ ได้เก็บกำไรไป10เหรียญมาดูวันที่7วันศุกร์หันษานะครับผม นี่วันศุกร์หรือวันของเราอะ <laughs> เก็บไปอีก12เหรียญนะครับผม เนี่ยเก็บไปแล้วสัปดาห์แรก ปั๊บมาวันที่8ได้ไปแล้วอีก9เหรียญนะผมนี่ จุ๊บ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 เทรดไปไม่กี่ไม้ผม2 4 6 8 10 10กว่าไม้9เหรียญก็ โอเคครับผมมาวันอาทิตย์นะผมได้เทรดไหมอ๋อโอ้อาทิตย์ก็วิน4ไม้ติดอีกแล้วครับผม อาทิตย์วิน4ไม้ติดไปเลยก็เก็บกำไรไป10เหรียญนะผมนี่ตรงนี้ กำไร10ดอล 350เนี่ย เราไม่ต้องเอาเยอะผมเนี่ย ผมมาแบบเอาแบบน้อยๆ เน้นค่าแรงขั้นต่ำไว้ก่อนนะผม วันนี้วันที่10ก็หยุดเทรดไปนะผมไม่ได้เทรด ออกมาวันที่11วันอังคารได้เทรดไหม อังคารมาเก็บได้อีก11เหรียญอีกแล้วผมนี่กำไรสุทธิทั้งหมดอยู่ตรงนี้นะครับผม เก็บได้300กว่าบาทอีกแล้ว นี่ ผ่านมาเกือบครึ่งเดือนนะผมใกล้ถึงแล้ว นี่โห12นี่10เหรียญเป๊ะเลยครับผมประมาณ330บาท <coughs> เท่านี้ครับผมยังเน้นไม่โลภครับผม ค่อยๆเก็บไปสำหรับใครอยากรู้วิธีเดี๋ยวเรามาลงคอร์สเรียนกันนะผม ราคาแค่950บาทเท่านั้นเอง นะสำหรับใครที่สนใจก็คอมเมนต์ไว้เลยนะ นี่มาวันนี้เริ่มมีติดลบอ่ะ ผมจะบอกอย่างนี้ว่าการเทรดเราอ่ะไม่สามารถทำให้มันบวกได้ทุกวันหรอก แต่เราติดลบเราก็ขอให้มี stop loss มีขีดจำกัดของเราเองนะผม วันนี้ผมก็ยอมพ่ายแพ้ไปที่15เหรียญนะ เนี่ยวันนี้เราก็ติดลบไปนะผม ติดลบก็โชว์ว่าติดลบอะติดลบ15เหรียญ พอมาวันที่14ปึ้ง อ้าว วันนี้ก็ติดลบอีก6เหรียญนะผม โอ้วันนี้แบบสุดๆแล้วนะ ช่วงนี้แบบตลาดผันผวนน่าดูเลยนะ ผมติดลบ 2-3 วันติดเลยครับผม <laughs> เห็นไหมช่วงขาดทุนแล้วก็จะมีผมมองเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องปกตินะ นี่ลบ22เลยวันนี้ลบไป600กว่าบาทน่าจะ มีสติหลุดมากนะ <laughs> วันนี้ ก็ไม่เป็นไร เอามาวันอาทิตย์ต่อ ปั้ง วันนี้เป็นไงฮะ วันนี้ซัดไป60เหรียญเลยครับผม อ้าวทำไมวันนี้มันเก็บก้าวกระโดดเหลือเกิน เพราะว่า นี่ไงผมมีไม้56วันนี้เป็นวันอะไรฮะ16มกรา วันครูแห่งชาติครับ ผมกดไม้นี้เพื่อบูชาครูเลยฮะ นี่ไม้56เหรียญ นะฮะ ตั้งใจกดเลย all in นะ <laughs> สำหรับใครยังไม่ดูคลิปเดี๋ยวลงให้นะ วันนี้ก็เก็บไป60เหรียญเลย อ่ะพอมาก็ต่อเนื่องครับผม วันที่17ก็เก็บไป11เหรียญเหมือนเดิมฮะ ตั้งเป้าเราตามเป้าหมายเรานิดหน่อยวันนี้กลับมาลบอีกแล้ว <laughs> นะฮะแล้ว stop loss เราก็ต้องมีระหว่างทาง ธรรมดามองความพ่ายแพ้เรื่องปกติเนี่ย ผมลบอีกแล้วเนี่ย <laughs> เห็นไหมวันนี้ก็ลบ9โอ้โห แสดงว่า หลังๆนี่เริ่ม stop loss บ่อยนะ นี่วันนี้มาบวกแค่5นะ <laughs> ใส่ว่าไปสุดๆแล้วมันไม่ได้จริงก็5เหรียญก็เอาครับผม บวกน้อยดีกว่าลบนะ บวกน้อยแต่บวกนะฮะเนี่ยวันที่21กันบ้าง21เริ่ม ลืมตาอ้าปากได้ครับผมมาบวก14เหรียญแล้วผมแม่เริ่มลืมตาอ้าปากได้นะวันนี้โธ่22เป็นไงฮะ22โอ้โหบวก8เหรียญเหมือนเดิมครับผมชิวๆครับผม ชิวๆไป8เหรียญ ตุ้มโอ้โหเป็นไงวันนี้ สวิงไหมพอร์ตผม โอ้โหบวก10บวก10บวก10ตุ้มมาลบ49เลยวันนี้เป็นวันที่สติหลุดนะผมเนื่องจากเมาแล้วเทรดนะ <laughs> ไอ้เงินค้างอยู่ในพอร์ตประมาณ49เหรียญเนี่ยผมซัดหมดเลยวันนี้โอ้โหวันนี้ ศูนย์แล้วผม <laughs> สติหลุดนะ ข้อคิดที่ได้จากเดือนนี้ก็คือเมาแล้วไม่เทรดนะผมเนี่ยผมพังเนี่ยไอ้วันที่ stop loss stop loss อะผมเมาทั้งนั้นแหละครับผม นี่จริงๆนะเพราะความเมาของผมแท้ๆเลย เนี่ยเดือนหน้าจะปรับปรุงตัวให้ดีกว่าเดิมนะครับผม อันนี้นำมาแชร์แบ่งปันวันนี้ผมเป็นทำ ลงโทษตัวเองโดยการหยุดเทรด3วันเลยเนี่ยผมแพ้23ใช่ไหม24 25ผมก็ไม่เทรดเห็นไหม26ผมก็ไม่เทรดเนี่ยเพราะผมลงโทษตัวเองเลยเพราะว่าเมาแล้วเทรดผมต่อให้อยากเปิดกราฟแค่ไหนก็ห้ามเปิดเด็ดขาด ผมจะไม่เทรดเลย พอมา27ปุ๊บนะเริ่มมาเทรดนะเห็นไหม2วันก่อนนะกลับมาบวก10แล้วใจเริ่มดีแล้วผมแหมหลังจากเสียไป40นะ ที่28ปุ๊บก็ยังบวกอยู่ครับผมอยู่ในโซน6เหรียญนะ ก็ยังจบบวกน้อยดีกว่าบวก ดีกว่าติดลบนะ เรามาที่29เป็นของวันนี้นะ วันนี้เก็บไปทั้งหมด17ดอลลาร์นะผมเล่นไป4ไม้เดี๋ยวอัพคลิปลงให้นะผม ว่า ใช้เทคนิคไหนอะไรยังไงนะเทคนิคเดิมๆนะ สรุปเลยตั้งแต่วันที่1ถึง29ตูม ผมปิดบวกมาทั้งหมด106ดอลลาร์ครับผมหรือประมาณ 3,000 กว่าบาทนะน่าจะได้106ดอลลาร์คูณ33 3,000 กว่าบาทนะผม ก็เป็น <laughs> ค่าแรงที่ดีครับผมก็ถือว่าเดือนนี้ยังไม่พอใจในการกระทำตัวเองเท่าไหร่นะเพราะว่า ทำการเมาและเทรดหลายครั้งนะเลยติดลบไปจริงๆมันควรได้มากกว่านี้ครับผมแต่ 3,000 กว่าบาทนี่ผมก็พอจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรเป็นรายได้เสริมของผมนะครับผม สำหรับเดือนนี้ก็ จบไปแต่เพียงเท่านี้นะพรุ่งนี้คงไม่ได้เทรดและสิ้นเดือนละ30 31แล้วใครจะเทรดกันระมัดระวังด้วยนะเจอกันใหม่ที1 กุมภานะครับผมเดี๋ยวค่อยไปเจอกันอีกทีนะเดี๋ยวนี้ก็นำมาแชร์นะผมพอร์ตของผมนะฮะ ใครสงสัยว่ามันทำได้จริงไหมก็นี่นะผมถ้าเราไม่โลภมันก็ทำได้จริงนะผมก็อาจจะจบบวกน้อยหน่อยนะแต่ก็บวกนะ <laughs> นะครับผม โอเค นะ สำหรับวันนี้ก็ใครที่สนใจคอร์สเรียนก็อย่าลืมพิมพ์สนใจนะผมจะได้แบบจองคิวได้ราคาพิเศษกันนะผม โอเคนะฮะตอนนี้ก็ลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ